สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนฝึก Arpeggio ที่เป็นในแนวดิ่งนะครับ ก็จำได้ว่าเคยสอนไปบ้างแล้วนะครับ ลองย้อนดูได้นะครับ ถ้าเป็นในคีย์ C ก็จะเป็นฟอร์มนี้ครับ เล่นแค่ 3 ตัวพอนะครับ ก็ไล่ตามคอร์ดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ลองมาฝึกที่เป็น Arpeggio ที่เป็น pattern ดูนะครับ ก็คือคอร์ด 1 6 2 5 ในคีย์ C ก็คือคอร์ด C A minor D minor แล้วก็คอร์ด G นะครับ C ก็เป็นฟอร์มสาย 5 ฟอร์มนี้ครับ เสร็จแล้วไปคอร์ด A minor เป็นสาย 6 นะครับ ใช้นิ้วก้อย แล้วก็สาย 5 นิ้วกลางครับ แล้วก็ตัว E สายที่ 4 นิ้วชี้นะครับ ต่อไป D minor ก็ลงมาข้างล่างเป็นฟอร์มนี้ครับ เริ่มจากสาย 5 เสร็จแล้วไปคอร์ด G ครับ ก็คือฟอร์มนี้ สาย 6 นะครับ โอเค ทีนี้มือขวานะครับ มือขวาก็จะใช้ pick แล้วก็ pick ดีดลงอีก แล้วก็สาย 3 ใช้นิ้วกลางนะครับ วิธีดีดไม่ได้ดีดเป็นลักษณะของการ sweep นะครับ ไม่ใช่ไปพักที่สายถัดไปก็คือ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าดีดเป็นตัวๆเลย แล้วก็ถัดไปก็ แล้วก็นิ้วกลาง หมายนะครับ A minor D minor G ครับ ทีนี้ลองฝึกเล่นที่เป็น 3 พยางค์ก่อนนะครับ ก็เป็น 3 ตัวโน้ตต่อ 1 จังหวะก็คือ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 นะครับ ลองดู 3 4แค่นี้เลยครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ one two three four ค่อยๆเร็วขึ้นครับ one two three four อะไรแบบนี้นะครับ พอคล่องแล้วลองอาจจะเปลี่ยนฟอร์มดูบ้างก็ได้นะครับ เช่นคอร์ด G เปลี่ยนไปเป็นสาย 4 บ้าง เห็นไหมครับ ดูใหม่นะครับ ตั้งแต่ C A minor ครับ D minor ครับ ไป G ฟอร์มสาย 4 ตัวนี้ก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ฟอร์มมากขึ้นนะครับว่าไม่ได้มีแต่ไล่ไปทางขวาเช่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีในแนวดิ่งด้วย แล้วก็ไป G อะไรลักษณะนี้นะครับลองฝึกดูแล้วทีนี้อาจจะลองฝึกใช้นิ้วดูบ้างก็ได้นะครับเช่นเราใช้นิ้วเล่นก็จะเป็นโป้ชี้กลางนะครับ ฟอร์มเดียวกันหมดเลยครับโป้ชี้กลาง3 4เร็วขึ้นนะครับ3 4เห็นไหมครับก็ฝึกทั้ง2แบบเลยนะครับก็จะได้เปรียบดีทีนี้ถ้าลองเปลี่ยนดูบ้างก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นคอร์ด C แล้วไป C sharp dim ไป D minor ไป G อะไรเงี้ยครับ ลองเปลี่ยนไปสาย6ดูไหมครับ C สาย6ไปคอร์ด F ดูบ้าง ไปคอร์ดD ดูบ้างนะครับ ไปคอร์ด G นะครับลองหาให้ทั่วดูนะครับลองกำหนดคอร์ดขึ้นมาก่อนก็ได้แล้วเราก็เล่นตาม C F D G อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองเอาไปฝึกดูจะทำให้เราจำฟอร์มได้มากขึ้นแล้วก็จำตัวโน้ตได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นการฝึกไฮบริดแล้วก็มือขวาโดยใช้นิ้วด้วยยังไงลองไปฝึกดูนะครับสวัสดีครับ